สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุมประจำเดือนธันวาคม 2566 นะคะ ชาวธาตุลมค่ะ ได้แก่ชาวมิถุนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคม ชาวตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน และชาวกุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคมนั่นเองนะคะ ก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ค่ะ ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องที่มาส่องชาวธาตุลมเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่2ไม้เท้าค่ะ อาจจะดีลกับคนไกลนะคะ ไพ่7เหรียญนะคะ ไพ่4ถ้วย และเป็นไพ่2ถ้วยค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คุณอาจจะดีลกับคนไกลต่างถิ่นแดนไกลนะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะธาตุดินพฤษภกันมังกร อาจจะเป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ไม่รู้สึกว่าในที่ผ่านมาชาวธาตุลมนะคะดีลกับคนไกล ต่างจังหวัด ต่างอำเภอ ต่างประเทศ คนละซีกโลกเลยก็ได้นะคะ ซึ่งมันมีการเฝ้ารอคอยที่จะได้พบได้เจอกันนะคะ เขาเรียกว่าพลาดนัดผิดบ่อยมากอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้เจอกัน สิ่งที่เราต้องการ เขาให้เราไม่ได้ สิ่งที่เขาต้องการ เราก็ ให้เขาไม่ได้เช่นเดียวกัน มันเลยเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างรอคอยนะคะ แล้วก็ในช่วงของการต่างคนต่างรอคอยนั้นน่ะ ไม่รู้สึกว่ามันกลายเป็นความเคยชินจนชินชาไปแล้วว่ามันก็อย่างนี้แหละอะไรประมาณนี้ไม่ได้เจอก็ไม่ได้เจออย่างนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะติดในเรื่องราวของการงาน อาจจะติดในเรื่องราวของเวลาหรือระยะทางนะคะ ที่ทำให้ เขาเรียกว่าความสัมพันธ์นี้ มันชอบกัน แต่ก็ชอบกันอยู่แค่นั้น ไม่มีความเขาเรียกว่าไม่มีการพัฒนามากกว่านี้ เพราะว่ามันติดปัญหาตรงนี้นะคะ มันก็เลยกลายเป็นความเคยชินนะคะ ประมาณนี้เนาะแล้วก็ นอกจากปัญหาในเรื่องราวของระยะทางและเวลาแล้วนะคะบางคนเนาะก็มีเขาเรียกว่า มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาอาจจะเข้ามาทั้งฝั่งคุณแล้วก็ทางฝั่งเขานะคะเลยทำให้ จะเผื่อใจไหม นะคะก็ยังไม่แน่ใจแล้วก็ยังไม่ค่อยไว้วางใจซึ่งกันและกันซึ่งบางครั้งบางทีนะคะตัวคุณหรือตัวเขาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นคนเจ้าเสน่ห์เป็นคนมีเสน่ห์จะมีคนเข้าหามีคนเข้ามาชอบเยอะแยะมากมายเลยทำให้เกิดความระแวงสงสัย นะคะเกิดความแบบไม่พอใจซึ่งกันและกันเกิดขึ้นก็มีนะคะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะถ้าหากว่าใครมีความรักที่ดีอยู่แล้วสามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยแสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะคะไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากค่ะเพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมในช่วงเดือนธันวาคม 2566 เป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่6ดาบ มัน มีไพ่Empress นะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีการเอาชนะคะคานซึ่งกันและกันไพ่ Strength นะคะมีความอยากจะเอาชนะอยากจะควบคุม control ต้องอยู่ใต้อานัตของฉันอะไรประมาณนี้พูดอะไรก็ต้องฟังนะอะไรอย่างนี้ก็มีนะคะเด็กถือไม้เท้านะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างอึดอัดในช่วงเดือนธันวาคมเหมือนกับมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่จับจ้องจับตาจับผิดประมาณนี้นะคะทำให้รู้สึกอึดอัดทำให้รู้สึกแบบไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวและไม่สบายใจ นะคะเนาะแล้วก็มีความอยากจะควบคุม control อยากจะเอาชนะ บอกว่าในช่วงเดือนธันวาคมมันอาจจะมี งานสังสรรค์รื่นเริงอะไรประมาณนี้ซึ่งตัวเรากับตัวเขาอาจจะอยู่ไกลกันอยู่คนละอำเภออยู่คนละจังหวัดอยู่คนละประเทศแล้วแบบว่าเกิดความหึงหวงนะคะแบบ ไม่ให้ไปอะไรประมาณนี้ประมาณว่าแบบ ไม่ให้ไป ฉันไม่ไปด้วยเธอก็ไม่ต้องไปอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเกิดการแบบเอาแต่ใจเกิดความควบคุม control อยากจะบังคับคู่ของเราเกิดขึ้นซึ่งจะเกิดความอึดอัดอึดอัดกายอึดอัดใจแล้วอาจจะทำให้รู้สึกว่าความสัมพันธ์ถูกกดดันควบคุม control แล้วก็อาจจะไม่ได้มีความสุข เหมือนกับเทศกาลที่ควรที่จะมีความสุขกันอะไรประมาณนี้นะคะเนาะอีกกรณีหนึ่งนะคะ บางคู่นะคะอาจจะเขาเรียกว่า มีการถอยสถานะความสัมพันธ์ด้วยก็ได้นะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าตามหน้าไพ่เกิดความอึดอัดใจซึ่งกันและกันนะคะพอไพ่ที่ขึ้นมาค่ะในตำแหน่งอดีตอะมันเป็นไพ่2ถ้วยเนาะแล้วพอตำแหน่งปัจจุบันเนี้ยนะคะบรรยากาศความรักความสัมพันธ์กลายเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้าอะค่ะมันกลายเป็นว่า ต่างคนต่างมองมุมมองความรักแล้วก็อนาคตไปอีกทิศทางหนึ่งซึ่งมันไม่ใช่ทิศทางเดียวกัน อาจจะลดสถานะลงมานะคะ อะไรที่เคยให้กันได้อะไรที่เคยยอมกันได้ก็อาจจะแบบ ให้กันได้น้อยลงอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ก็ยังมีกันและกันอยู่ในชีวิตนะคะยังไม่ใช่แบบจะหันหลังให้กันซะทีเดียวนะคะแต่ว่าจะมีความอึดอัดจะมีความแบบมาคุในความสัมพันธ์อยู่นะคะเนื่องด้วยอิทธิพลของไพ่ Strength กับไพ่6ดาบขึ้นมานะคะซึ่ง ยิ่งควบคุมยิ่ง control ยิ่งอึดอัดยิ่งอยากจะไปนะคะแต่อาจจะติดที่ภาระพันธะผูกพันผลประโยชน์บางอย่างในความสัมพันธ์ที่ทำให้ต้องอยู่ในความสัมพันธ์นี้แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันอย่าให้เป็นแบบนี้เลยนะคะมันอึดอัดเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมกับคนที่คุณคิดถึงคนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันนะคะขอดูของชาวธาตุลมก่อนชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคู่ของคุณมาดูกันนะคะไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ Judgment นะคะตัวคุณเหมือนกับต้องการความจริงอะไรบางอย่างต้องการรู้ต้องการสืบต้องการส่องนะคะไพ่หนึ่งถ้วยนะ Chariot ค่ะในเดือนนี้มันมีความรู้สึกอยากจะหาเรื่องหรือเปล่านะคะเพราะว่ามีไพ่ Chariot ขึ้นมาและเป็นไพ่6ถ้วยนะคะ Chariot เป็นไพ่ของอัศวินนักรบซึ่งบางครั้งบางทีความรักมันไม่ต้องรบกันนะนึกออกไหมนะคะให้ระมัดระวังอารมณ์นะคะอารมณ์ที่แบบค่อนข้างที่จะฉุนเฉียวอยากจะเอาแต่ใจอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ความอยากรู้อยากสืบอยากส่องนะคะจับผิดคู่อะไรประมาณนี้ในเดือนนี้เนาะแล้วก็ เขาเรียกว่า ต้องระมัดระวังอารมณ์ตรงนี้ค่ะซึ่งมันจะทำให้เกิดความ อึดอัดในความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะคะแต่ว่าถ้าหากพอมันมีไพ่6ถ้วยเข้ามาแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีความอึดอัดถึงแม้ว่าจะมีอะไรก็ตามที่รู้สึกไม่ได้ดั่งใจนะคะหงุดหงิดกันบ้างแต่ก็ตัวคุณก็ยังพร้อมที่จะให้อภัยหรือว่ายกโทษให้แก่กันนะคะซึ่งคุณก็ยังอยากที่จะมีคนคนนี้อยู่ในชีวิตอยู่นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนที่ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคิดถึงค่ะเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ The Fool นะคะ ตัวเขาต้องการอิสระอะอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่ควบคุม control เขาแล้วเขารู้สึกแบบอยากจะปลดปล่อยอยากจะแบบเป็นอิสระไม่อยากจะถูกควบคุมรู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งรู้สึกแบบอยากจะเป็นอิสระอะนะคะไพ่7ไม้เท้านะคะ ไพ่ควีนถือเหรียญนะคะ และเป็นไพ่8เหรียญค่ะชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคนที่คุณคิดถึงเขาคิดและรู้สึกอย่างไร อย่างที่ไมค์บอกค่ะว่าตัวเขาอะไม่ต้องการที่จะโดนควบคุม control เขาต้องการอิสระในความสัมพันธ์นะคะ อะไรที่เคยให้กันได้ก็ให้กัน แต่ว่าบางครั้งบางทีเวลาส่วนตัวก็ควรจะมีบ้างนะคะ ไม่อยากต้องให้มาตามติดตามจี้ตามตื้ออะไรเงี้ยเขารู้สึกแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเขาอาจจะเป็นคนขี้เบื่อค่ะแล้วเขาอาจจะมีความรู้สึกรำคาญขึ้นมานะคะ ซึ่งยิ่งถ้าหากว่าคุณยิ่งตามเขายิ่งตื้อเขายิ่งจับผิดเขาเขาก็ยิ่งเฟดตัวออกจากคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ ตรงนี้เนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะตัวเขา ในเดือนนี้ตัวเขาอาจจะแบบ เดินทางบ่อย นะคะ มีงานเยอะนะคะ แล้วก็ขี้เบื่อด้วยนะคะ เลยอาจจะทำให้ตัวคุณเนี่ยคิดเยอะคิดมาก ซึ่งตรงนี้ถามว่าเขารู้ไหมเขาก็รู้แต่เหมือนกับไพ่ The Fool ขึ้นมาเหมือนกับแบบไม่ได้สนใจมากเท่าที่ควรนะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่า outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่า outcome มันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่ควีนถือดาบ ระมัดระวังคำพูดนะคะ ไพ่ เจ็ดถ้วย อัศวินถือไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่เดทค่ะ ระมัดระวังในเรื่องราวของคำพูดนะ ความเอาแต่ใจคำพูด อารมณ์ที่อยากจะเอาชนะกันนะคะคำพูดที่พูดไม่คิด ประชดประชันอ่ะ แล้วยิ่งอยู่ไกลกัน ยิ่งไม่ได้เจอกัน ยิ่งไม่ได้พบปะกันเป็นตัวต่อตัวอะไรอย่างเงี้ย อาจจะทำให้เกิดความรู้สึก ผิด ความรู้สึกแบบผิดหวังเสียใจ นะคะ ความรู้สึกแบบอึดอัด แล้วทำให้ความสัมพันธ์นี้อาจจะจบลงได้ด้วยไพ่เดทนะคะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกไพ่ The Sun นะคะ 9 ถ้วย King ถือเหรียญ และเป็นไพ่ Hanged Man ค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมไพ่บอกว่าระมัดระวังในเรื่องของอีโก้ ความเอาแต่ใจ ถ้าหากว่ามีใครสักคนหนึ่งที่เช็คเรตติ้งอยู่ตลอดเวลานึกออกปะ แล้วก็เป็นที่สนใจเป็นที่จับตาต้องใจอะไรประมาณนี้ อาจจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ได้ ในที่นี้นะคะ ไพ่บอกว่ายิ่งเราระแวงมันจะยิ่งเกิดขึ้น ดังนั้นถ้าหากว่าคนที่เป็นแฟนเราอ่ะ คนที่เป็นคนรักของเราอ่ะ เขาทำให้เราสบายใจได้ โดยที่เราไม่ต้องระแวง อันนี้คือเชื่อใจเขาได้ แต่ถ้าหากว่าคุณมีเซนส์หรือว่าคุณมีอะไรที่ระแวงสงสัย มันมีเอ๊ะอยู่แล้ว หรือว่าเขาเคยทำอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ เชื่อเซนส์ของตัวเองนะคะ แล้วอย่ากระตกกระตาก ก็ค่อยๆดูไป นะคะ จนกว่าคุณจะแบบมีหลักฐานมากพอนะคะ แล้วก็ค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่งอันนี้แล้วแต่คุณเลยนะคะมันเป็นกำลังใจให้เนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ